เรามาทำต้มยำกุ้งกันต่อค่ะ เครื่องปรุงก็มีมะนาวค่ะ ผักชีฝรั่งผักชีใบเลื่อยสูไม่มีนะคะ สูก็เลยใช้ผักชีฝอยแช่เย็นค่ะ พริกสด ใบมะกรูดค่ะ หอมแดงค่ะ ตะไคร้ค่ะ ข่าค่ะ พริกป่นค่ะ พริกแห้งป่นนะคะ มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศนะคะ ใบโหระพาค่ะ เห็ดนางฟ้านะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ กุ้งค่ะ กุ้งนะคะ หัวกุ้งค่ะ หัวกุ้งล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ สุก็หมักเกลือ แล้วสุก็จะไป ต้มค่ะ ก็คือใช้มันหัวกุ้ง เพื่อทำต้มยำค่ะ ค่ะ สุก็จะมาทำการ ตำพริกนะคะ บุบพริกใส่ ต้มยำแซ่บๆค่ะ ใส่สัก5 เม็ดนะคะ ตำค่ะ ตำพอแตกนะคะ อันนี้เป็นพริกไม่ใช่พริกบ้านเรานะคะ ก็แก้ขัดได้ค่ะ สูก็ไปซื้อที่เลเวอร์ค่ะ ก็เผ็ดเหมือนกันค่ะแทนพริกบ้านเราได้ค่ะ บุบหัวหอมนะคะ พอแตกค่ะ บุบพอแตกนะคะ อันนี้โคกสูล้างแล้วค่ะ ไม่มี ล้างพริกออกแล้วนะคะ อุ้ย น้ำกระเด็น ค่ะ เพราะสูไม่ได้เช็ดออกเลยน้ำกระเด็นนิดนึง นี่ค่ะ ตำต้มยำเองก็ใช้มือหยิบเลยค่ะ
Das deutsche Team hat bei der Leichtathletik-WM in den USA wieder enttäuscht und wartet weiter auf die erste Medaille. Auch Kristin Pudenz, Olympiazweite im Diskuswerfen, konnte die Misere nicht beenden.
ค่ะบุบพอแตกนะคะ
Kristin Pudenz, zwei unglückliche Versuche, ein schwacher Wurf, nur Rang 11.
ค่ะ
Organisieren können.
ข่าอ่อนนะคะ ใส่เพื่อเพิ่มรสชาติค่ะ
Blitze und massives Wetter leuchten kündigen den Temperaturschwung an, wie hier in Tecklenburger Land in Nordrhein-Westfalen.
ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
Kurznachrichten, nicht ohne vorab dem
เปิดไฟค่ะ
Joe Biden gute Besserung zu wünschen. Er hat sich infiziert, seine Symptome seien mild, sagt das Weiße
อันนี้นะคะ สุก็จะท
Kommen wir mit der
ำการต้มหัวกุ้งนะคะ ที่
Jetzt müsste
สุปอกหัวกุ้งไว้แล้วนะคะ
knackig.
ก็จะต้มน้ำร้อนให้เดือดแล้วก็จะต้มหัวกุ้งค่ะ นะคะ น้ำเดือดแล้วสุก็จะทำการต้มหัวกุ้งค่ะ เพื่อที่ใส่กับต้มยำนะคะ เช็ดสักหน่อยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวลวกพอสุกนะคะ ลวกพอสุกแล้วก็ไปเสด็จน้ำค่ะ เสด็จน้ำแบบนี้นะคะ ค่ะ สุก็จะตัดเอาตรงเนื้อตรงนี้เขานะคะ เพื่อที่จะใส่ต้มยำค่ะ ส่วนตรงนี้สุก็จะตัดทิ้งไปเลยค่ะ เพราะตรงนี้เขาจะแข็งนะคะ สุ จะตัดอย่างนี้ค่ะ ยังร้อนอยู่ค่ะเนี่ย สุก็จะเลือกที่เขาเป็นอย่างนี้นะคะ ตัด ถ้าเป็นตาอะไรเขาสุก็จะไม่เอาค่ะ สุก็ตัดออก สุก็จะเลือกเฉพาะแต่ ที่เป็นเนื้อหัวกุ้งอะค่ะ ค่ะ สุก็จะเลือก ประมาณนี้ค่ะ ในสุก็ทิ้งไปเลยค่ะ ค่ะ เพราะตรงนี้เขาก็จะมันนะคะ แล้วแต่บางคนไม่กินเขาก็ทิ้งหมด แต่ว่าสุก็คิดว่าตรงนี้เขามันค่ะ สุก็จะ นี่ค่ะ มาใส่ต้มยำค่ะ ต่อค่ะ เดี๋ยวสุจะทำการแกะหัวกุ้งไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ค่ะ สุก็จะใส่น้ำร้อน นะคะ เปิดกลับไปที่น้ำร้อนค่ะ กะน้ำพอประมาณนะคะ เพื่อเราใส่ ต้มยำค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ จะทำการตั้งไฟนะคะ เปิดเตาค่ะ อันนี้ตั้งไฟแรงก่อนนะคะ ให้เขาเดือดก่อน ค่ะ ก็จะใส่ ตะไคร้ลงไปเลยค่ะ แล้วก็หอมแดงค่ะ
Schorsch aus Kelmis. Der ostbelgische Tenor ist
เพื่อให้เขาหอมนะคะ
Sänger bei Alpine.
แล้วก็ใส่ขาอ่อนค่ะ ที่เราหั่นเป็นแบนๆไว้นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ
Das Kiel-Orchester, das ist
เพื่อเวลาน้ำเขาเดือดเรา
Orchester der
จะได้มีความหอม ฟุ้งกระจายเลยค่ะ โอเคค่ะ
Material.
โทษนะคะ สูลืมใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือลงไปนะคะ เราจะได้ไม่ต้องใส่น้ำปลาเยอะค่ะ โอเคค่ะ ปิดฝาค่ะ โอเคค่ะ เทน้ำเดือดแล้วนะคะ สุก็จะปรับความร้อนเขาลงค่ะ แล้วสุก็จะใส่พริกที่สุตำไว้นะคะ น้ำเดือดแล้วก็ใส่พริกลงไปค่ะ คนนิดนึงค่ะ พริกนี้ก็คือเผ็ดอยู่นะคะ ไม่รู้แฟนกินได้หรือเปล่าเพราะว่าเผ็ดค่ะ โอเคค่ะ น้ำเดือดได้สักพักหนึ่งสุก็จะใส่เห็ดเลยค่ะ ใส่เห็ดนางฟ้าเลยนะคะ ลงไปค่ะ นางฟ้าเลยค่ะ ลงไปเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวน้ำในเห็ดที่ ต้มไปเนี่ยคือสูใส่น้ำน้อย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำเขาก็จะออกมากับเห็ดอีกนะคะ ก็คนค่ะ คนนิดนึงนะคะ ปิดฝาค่ะ ค่ะ หนูก็จะใส่กุ้งลงไปเลยนะคะ กุ้งนี่ค่ะ ที่สุดเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ กุ้งก็จะสุกง่ายนะคะ เน้นเห็ดค่ะ เน้นสุขภาพค่ะ สักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวสูตรก็จะปรุงรสค่ะ มา ค่ะ นะคะร้อยกุ้งสุกอีกสักหน่อยเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันนะคะโอเคค่ะ ค่ะสุก็จะทำการใส่มะนาวลงไปนะคะ เพิ่มความเปรี้ยวค่ะนี่ค่ะมะนาวนี่ค่ะ ชอบเปรี้ยวมากใส่มากนะคะ ใส่มะนาวลงไปเลยค่ะ ค่ะมะนาวนี้ฉ่ำอยู่นะคะ ฉ่ำมากเลยค่ะ เดี๋ยวค่ะเราใส่ไปเยอะเดี๋ยวเขาก็จะจืดเองนะคะ นี่ค่ะ ค่ะมาปรุงรสกันนะคะ หนูก็จะใส่น้ำปลาลงไปค่ะแล้วแต่เราชอบนะคะใส่ไปเลยค่ะน้ำปลา ตัดหวานนิดนึงนะคะ นิดนึงค่ะ ใส่ผงปรุงรสค่ะ ผงชูรสนะคะชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยนะคะ ใส่ตามใจชอบเลยค่ะ ปรุงรสแล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ก็ Ein Moment นะ bitte ein Moment bitte แล้วก็ใส่กุ้งนะคะที่สุกลวกไว้นะคะนี่ค่ะแล้วสุกก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่กุ้งไปเลยค่ะ แฟนสุชอบกินกะทินะคะแต่ว่าพอดีเรามีกะทิกล่องใหญ่อะค่ะสุก็เลย เป็นกระป๋องใหญ่ค่ะสุก็เลยเสียดายกะทิสุก็เลยไม่ได้ใส่กะทินะคะวันนี้ถ้าแฟนกินนะแฟนชอบกิน ต้มยำกุ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าต้มข่าอะไรแบบนี้เขาจะชอบใส่กะทิด้วยค่ะ ใส่กะทิหรือว่าใส่นมสดก็ได้เดี๋ยวไม่แน่นะสุอาจจะแยกต่างหากเพื่อให้แฟนสุได้ กิน อาจจะใส่นมสดก็ได้ค่ะเผื่อแยกให้แฟนอีกทีหนึ่งอะไรแบบนี้ค่ะโอเคค่ะ นี่นะคะ พักแล้วเราก็ใส่ มะเขือเทศค่ะ ที่สุหั่นไว้นะคะใส่ลงไปเลยค่ะมะเขือเทศ ใส่ผักชีค่ะสุไม่มีผักชีฝรั่งสุก็ใส่ผักชีบ้านเรานี่แหละค่ะเพื่อให้เขามีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ ใส่ใบมะกรูดนิดหน่อยค่ะเพื่อเพิ่มรสชาติให้เขาหอม กลิ่นหอมใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ signature ของเราค่ะใส่ไปเลยค่ะ ใบโหระพาค่ะอุ๊ย น้ำหยด <laughs> ค่ะใส่ไปเลยค่ะโหระพาค่ะ ช่างกล้องก็เมื่อยแล้วค่ะคือเขาจะรีบไปไหนไม่รู้นะคะ ค่ะ ชัก เดี๋ยวสูจะชิมนะคะ Moment bitte I Mama probieren wie schmeckt โอเค ถ้าเดือดเราก็ยกลงปิดไฟยกลงเลยค่ะ สูก็จะชิมนะคะ เปรี้ยวค่ะ เหลือขาดเผ็ดอีกนิดนึงแต่ว่าสูจะยังไม่ใส่นะคะ นี่ค่ะ พริกป่นสูจะใส่ตบท้ายนะคะเผื่อแฟนสูเขากินใส่กะทิสูก็ถ้าใส่พริกเผ็ดเกินไปแฟนสูจะกินไม่ได้ค่ะ ค่ะโอเคค่ะ อันนี้สูใส่ที่หลังนะคะแล้วก็ ปิดไฟยกลงเลยค่ะโอเคค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ของสุนะคะสุ ชอบรสจัดจ้านค่ะรส เผ็ดนำค่ะ แซ่บๆยั่วๆค่ะ ต้มยำกุ้งค่ะของแฟนสุนะคะ ของแฟนสุก็ จะ ไม่ได้ใส่กะทินะคะสุใส่นมสดให้แกค่ะ ก็เสียดายกะทิเพราะแกกินคนเดียวค่ะนี่ค่ะ สุก็ ทำให้แฟนแบบรสจืดๆนะคะ ค่ะของ สุต้มยำกุ้งกับของแฟนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ไปกินได้เลยนะคะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สูตรด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ